คือนะพี่เนี่ย
ส่ง ส่ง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  เดี๋ยวซ้อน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  มันหนีไปละ มันหนีมันหนี มามา ทำไมไม่กลายเป็นเสือวะทุกคน มันร้องเจ็บปวดไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้มันร้องให้มันร้องก่อน อยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันต้องมาอีก ทุกคน มันต้องมาแน่ๆแหละ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่าไปลงนะลง เพราะ ถ้าเป็นคนแกล้งอะจะไม่มาแน่ๆถ้าเป็น อุ้ยนั่นทุกคนอุ้ย อุ้ยเหมือนเสือเลยเฮ้ย ช้าละช้าละเป็นไกลแล้ววะ ทุกคนเจอ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดี PSC ทุกคนด้วยครับผมรวมทั้งป้าน้าอาด้วยครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีครับผม ซึ่งในครับคืนนี้ไม่ได้ล่าท้าผีนะทุกคนผมจะมาตามล่าไอ้สมิงตัวนี้เลยพระจันทร์เต็มดวงนะทุกคนแล้วก็ที่เชนลังข่าวไม่ได้มากับผมคือว่าวันที่เขาก่อนนะโดนของนะของเข้าตัวทุกคนตอนนี้อาจารย์ที่เขาไม่ได้มาคืออาจารย์ของผมเนี่ยกำลังรักษาตัวเขาอยู่นะอย่างกับ เชนคนลังเขาได้ของอาจจะไม่ครบเหมือนกับผมนะแบบว่าของเข้าตัวหรือว่าไปจับพวกสมิงเนี่ยของมาเข้าตัวนะทุกคนคันร้อนแล้วก็แบบร้อนอย่างกับเขาดิ้นไปดิ้นมากลับไปคืนนั้น ดีนะเพราะนอนบ้านเดียวกันนี่ไปนอนบ้านญาติเนี่ยเขานอนแล้วก็ตัวเขาร้อนเขาลุกขึ้นตะโกนเที่ยงคืนนอนไม่หลับทุกคนและเขานอนไม่หลับทุกคนผมก็เอะใจคิดว่าเป็นไร ผมจุดธูป จุดเทียนแล้วก็ผมดูโอ้โหโดนของเข้านะทุกคนแต่ว่าดีนะ แก้ได้ก่อนทุกคนซึ่งผม ทำยังไงก็ไม่หายผมใช้ สะดือหรือว่าอะไรสักอย่างที่พ่อแม่ให้ผมมาตั้งแต่ท้องตั้งแต่คลอดมากับแม่นะเส้นผมแล้วก็ขี้เพี้ยอะไรเล็กๆน้อยๆที่มาจากท้องแม่นะผมอุตส่าห์ให้เขาดื่มนะ เขาตั้งสติได้แต่ว่าอย่างกับ เขาบอกว่าเขากลัวกลัวไม่รู้ว่ากลัวอะไรเขากลัวนั่นแหละน่าจะเป็นสมิงอย่างกับเขาและอาจารย์ผมรักษาตอนนี้เขาใกล้จะหายดีแล้ว นะทุกคนแต่ว่า พอผมเนี่ย ยังไม่ได้กลับประเทศไทยนะทุกคน และเนี่ย ผมเจ็บใจมากที่ว่าของเนี่ย โดนเชนคนนั้นเขานะผมก็ยังไม่กล้าโทรบอกญาติพี่น้องเขาเลยแต่ว่าผมก็เขาก็เป็นญาติผมนะแต่ยังไม่ ได้โทรบอกพ่อแม่เขาแบบว่าของเข้าดวงเพราะดวงเขาตกนะทุกคนวัยเพศอายุ25วัยเพศของเขาคือว่าดวงเขาตก ของเข้าตัวเขานะทุกคนแล้วก็ในค่ำคืนนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว มากับน้องลงซึ่งนี่เลย
นั่นคือก็ได้
สวัสดีทุกคนนะครับผม เพราะน้องลงก็ตอนนี้เขาเรียนเขาน่าจะคุยไทยได้แล้วนะสวัสดีแล้วอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเพราะน้องลงมากับผมเขาชอบมากเพราะตอนนี้ยังกับว่า มีอะไรถูกใจ มีอะไรสักอย่างทำให้เรา มาอยู่ร่วมกันแล้วก็จากน้องลงเนี่ย มิสเตอร์แฟรงค์ไปเจอในป่ามาเก็บไว้มาดูแลทำไปทำมาแล้วมาสนิทกับผมมากเลยทุกวันเนี่ยรับบ้านก็ใกล้กันมาหาผมทุกวัน
บัวกี่บาทลูกไว้หิวเอาบัวอ่อนอุลึกก็ชิง
ใช่ตอนนี้เราอยู่ชายแดนไทยนะทุกคน ไทยกับพม่านะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่าชายแดนไทยกับกะเหรี่ยงก็กะเหรี่ยงยังไม่มี ประเทศทุกคนแต่ว่าเราก็อาศัยอยู่แบบ พูดได้คำเดียวเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะทุกคนและในค่ำคืนนี้ผมจะมา แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนขัดไม่ได้อาจารย์ผมรักษาเชนเสร็จเนี่ยของแท้ทุกคน ข้าวสารปลูกพร้อมดอกไม้แล้วก็ นี่นะทุกคน ผมไม่เคยเจอมาก่อนเขาบอกว่า ลองดูนะถ้าเข้ามาในต้นไม้ถ้าเป็นคนนะจะไม่ลองแต่ถ้าเป็นพวกสมิงหรือว่าคนที่ โดนวิชาอาคมเนี่ย มันจะร้องแล้วก็กลายเป็นเสือ เลยนะเขาจะเนี่ย แต่อาจารย์ที่ให้มาก็มีแต่ของดีนะ ผมก็นับถือทุกอาจารย์นะทุกคน แต่ตอนนี้ผมว่าภูมิใจมากผมหาอาจารย์ครบแล้ว3 9 10 คนนะทุกคน10 คนคือว่าครบสำหรับผมนะ เพราะว่าผมก็อาจารย์คนที่10คือว่าเขาซึ่งได้สั่งให้ผมนะทุกคนน่าจะเข้าไปเห็นอยู่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมกับน้องหลงเนี่ยพอตอนนี้ประมาณ
ที่เซนาลิ
5 ทุ่มยังไม่ถึงเที่ยงคืน5 ทุ่มอยู่นะทุกคนตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มเพราะ เที่ยงคืนนี้ละพระจันทร์เต็มดวงนะให้ PSC เห็นก่อนเลยนะแท้ทุกคนเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงคืนนี้เจอกันแน่ๆ คืนนี้ไม่ต้องกลัวว่าผมจะลงมานะ ผมจะไม่ลงเด็ดขาดเพราะผมก็กลัวมากเลย แต่ว่าผมก็มีของดีแต่สมิงเนี่ย เพราะถ้าเราทำร้ายเขาเนี่ยเขาจะเอาคืนเราแน่ๆขนาดเชนเนี่ยเขาโดนขนาดนั้นเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไป เอาเลยครับทุกคนซึ่งตอนนี้เวลา ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วเราก็ต้องรีบไปนั่งห้างก่อนไปเร็ว ถามว่ากลัวไหมผมก็รู้สึกว่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนเพราะ ขนาดเชนลังเขาเนี่ยได้ของดีผมให้ของดีนะของยังเข้าตัวได้ แล้วผมก็ถามว่ากลัวไหม คนเราก็ต้องมีการกลัวเราต้องกลับไปหาลูกเมียทางประเทศไทยด้วยนะแต่เรามาเนี่ยมาปรับให้หมด สิ้นไปเลยไป เดี๋ยว ไปขึ้นไปก่อนทุกคน นี่นะ ผมได้มาจับกับเชนคนของเขาตรงนี้แล้วแล้วเชนโดนคองตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วเชนกิ้งไปนู้นแล้วน้องลงก็โหไหวมากเลยดูทุกคน อันนี้เดี๋ยว เราจะขึ้น ขบวนกันเพราะใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว แล้วก็ที่เสียงรถนะทุกคนได้ยินเสียงรถไหมพวกพม่านะแต่ว่า เราต้องเสี่ยง นั่งดีๆนะ
ไปดำมิชุมา
ปิดไฟเลยปิดไฟเลย ส่งรอบๆเลย เอาเลยครับทุกคน เอาเลยครับทุกคนตอนนี้ผมซึ่งต้องเตรียมพร้อมแต่ว่ามีดอาคมก็มีอยู่แล้วก็นี่ อันดับแรกคือขันไม่ได้อาจารย์บอก ต้องลองดูนะ ว่ามันจริงหรือเปล่านี่ อาจารย์บอก เราต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ทั้ง10ท่าน ขอให้ ลูกคนนี้ใช้เวลาในจำเป็นอยากจะรู้ว่าสมิงมีจริงหรือเปล่าฝั่งพม่านี้แล้วก็พ่อแม่ ปู่ย่าตายายผมขอฝากชีวิตไว้กับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยนะครับผมในค่ำคืนนี้กับครูบาอาจารย์ทั้ง10ท่านด้วยครับผมสาธุ เสียงหมาหอนนะ ใกล้จะเที่ยงคืนละ เหลือกี่นาทีวะเดี๋ยว ดู เหลือ10 นาที คืนนี้เจอดีแน่ทุกคน ผมอยากจะรู้ว่าทำไม ไม่เป็นร่างซากที แต่คืนนี้ได้เจอดีแน่ๆเลย
กะลีให้กูบอก
อะไรนะ
กะลีให้กูบอก
ลมพัดอุ้ยดูดิ อุ้ย ดูต้นไม้ดิมันดิ้นได้ไงวะ ใช่ไหม มันพัดแรงวะ อุ้ยต้นไม้มันดิ้นได้เองอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยจิ้งจกทักเว้ยอันตรายถึงตัวเราแน่ๆจิ้งจกทัก แล้วทุกคนในค่ำคืนนี้ดูพระจันทร์นะ เป็นดวงแน่ๆของแท้นะทุกคน จับนิ่งๆ ทุกคนแล้วก็โอ้โหดู เสียงอะไรวะเสียงอะไร ส่งดูส่งดูส่ง เสียงอะไรวะนะ เจอ โอ้โหเจอไหมเจอ เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยว
นี่ ที่เล็ก
ขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้ ส่งไว้ส่งไว้ ส่งไว้ส่งไว้ เจอปะเจอปะ กองแตกไว้อยู่ๆกองแตกได้ไงวะ กองมันแตกกองมันแตก มันเป็นไรวะพระจันทร์เต็มดวงนี่ อย่าไปส่ง
บูบาบูบา บูบา เกินตีญา
ส่ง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 ดูส่งส่ง เดี๋ยวซ้ำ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  มันหนีไปแล้ว มันหนีมันหนี มา ทำไมไม่กลายเป็นเสือวะทุกคน มันร้องเจ็บปวดไหม ไปแล้วไปแล้ว ให้มันร้องให้มันร้องก่อน อยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันต้องมาอีก ทุกคน มันต้องมาแน่ๆแหละ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่าไปลงนะลง เพราะ ถ้าเป็นคนแกล้งอะจะไม่มาแน่ๆถ้าเป็น อุ้ยนั่นทุกคนอุ้ย อุ้ยเหมือนเสือเลยเฮ้ย ช้าละช้าละเป็นไกลแล้ววะ ทุกคนเจอกันไหม ลงเจอ
ที่
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวดึงเลยมั้ง
อุ้ย นั่นนั่นเริ่มละเริ่มละ เริ่มละทุกคน นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เจอไหม นั่น นั่น เริ่มเป็นเหมือนเสือเลยนะ นั่น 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 เริ่มละทุกคน เจอไหม นั่น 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 เฮ้ย ไอ้หมิง อย่าไปลง คาถาที่อาจารย์ให้ ทุกคน ผมจะไม่ลงนะ ผมก็กลัวนะ
ถอยเลย
หายไปไหนละ
โอ้ดิ
หายไปไหนวะ นู่น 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 ส่งนี่ ส่ง นั่น นั่น มันอยู่ในพุ่มไม้ นั่น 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 เหมือนเลย เหมือนเลย เหมือน เจอไหม เจอไหม นั่น นั่น มันไม่กล้ามา มันไม่กล้ามาใกล้ มันจะรีบ รีบ รีบ ให้มันมาใกล้ๆ ให้มันมาใกล้ๆ ทุกคนเจอกันไหม ทุกคนเจอไหม เจอไหม เจอไหม อย่าดิ้น อย่าดิ้น ทุกคน นั่น เขาหมอบ เขาหมอบอยู่นะ เอ๊ะ มึงใช่ไหมที่เป็นสมิงจริงอะ ฮะ นี่แหละ กูเพิ่งเห็นตัวเป็นๆ ครั้งแรกในชีวิตของกูด้วยมึง นี่ทุกคน ตัวมันเป็นเลย เริ่มจะเป็นกายแล้วทุกคน เริ่มแปลงร่างได้แล้วนะ
นี่แต่เกาเลย
เพราะใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว ได้ครึ่งตัวแล้วนะทุกคนเนี่ย ตั้งแต่ผม
โอ้ แล้วแต่อาคุ อาเจอเขา
เหลือแต่พวกมือพวกหัวนะ นั่น นั่น อย่าไปลง อย่าไปลง มันไม่กล้ามาเว้ย ให้มันมาใกล้ๆ ให้มันมาใกล้ ทุกคนเจอกันไหม มันเริ่มใกล้จะเที่ยงคืนแล้วทุกคน ใกล้แล้ว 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 มันเริ่มมาแล้วทุกคน นั่น นั่น มันหมอบแล้ว มันหมอบแล้ว ทุกคนเจอไหม หมอบแล้วทุกคน เจอ นั่น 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 อยู่ไหนวะ นู่น นู่น เจอ นั่น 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 สมิง เดี๋ยวเที่ยงคืนนี้มึงเจอกันแน่ มึงใช่ไหม ดูมาข้างหลังทุกคน เฮ้ย นั่น นั่น เริ่มละ เริ่มละ ใกล้เที่ยงคืนแล้ว เหลืออีกไม่กี่นาทีนะทุกคน ทุกคน เริ่มละ เริ่มกลายเป็นแล้วนะทุกคน เริ่มแล้วนะ เริ่มละทุกคน มาดิมา เริ่มมาทุกคน ว่างมันจะจันให้มาขอให้ปกป้องเราด้วยขอให้ข้าหายจากตรงนี้ ว่าง นั่น หมอแล้วเจ็บปวดแล้วเจ็บปวดแล้วเฮ้ยลำได้ไหม น้องกล้าลงไหมกลัวปะ
จะมาเลย
ไม่ต้องกลัวอย่างนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อะไรนี่พอลิวะ
ฮะ
อะไรอาจารย์นี่พอลิวะ
โอ้น้องลงบอกไม่ต้องลงนะทุกคน
นี่ตะโกวิที่เราได้มาเปิดดอกดึงลงปลิงนะดิวิ
เขา แบ่งกลายแล้วน้องลงบอกว่า
นี่
อย่าเป็นมนุษย์อีกครึ่งคนครึ่งเสือนะทุกคน
มาตี
น้องลงบอกไม่ต้องลงแต่ผมนี่ใจถึงอยากจะลงแย่แล้วนะ
อะไรมันนี่
ไม่รู้กว่า ถ้าพี่เป็นอะไรก็กลับไปบอกคืนด้วยนะ รู้ปะ
นี่หรอ
ว่าพี่เข้าวัดไกลแล้ว
จะได้วะ
ทุกคนผมจะใช้คาถาปิดตาก่อนนะครับผม คาถาบังตาก่อน อย่าลงมาเยอะอย่าลงมาอันตราย เดี๋ยวหนีไม่ทัน
จอเลยบ้านเลย
ไปเข้ามา นิดหู ทนมันอาจจะมองเรา ไม่เคยเจอนะ ปิดไฟปิดไฟอันตรายปิด ผมสู้ไฟอยู่ปิด มันมองเราไม่เห็นแน่ๆเลย มันมองเราไม่เห็น เริ่มเป็นเสือแล้วเริ่มเป็นเสือแล้ว เริ่มละเริ่มละทุกคน อุ้ยลมพัดอะไรแรงขนาดนี้เริ่มเป็นแล้วทุกคนเริ่มละ ลง ขึ้นต้นไม้ เริ่มเป็นเสือแล้วเร็ว เร็ว กลายเป็นทั้งตัวแล้ว เร็ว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  กลายเป็นเสือ เต็มตัวแล้วเร็ว เที่ยงคืนแล้วเร็วถือกล้องดูเร็ว อันตรายอันตราย พื้นแล้ว ถือ เข้ามากกว่าเพเนี่ย นี่นี่นี่ จ้าจ้าอะไร อะไรวะ จ้า เริ่มเป็นเสือเต็มตัวแล้ววะเจอไหมลง
ให้ทอดมาละ
ขึ้นนี่ เป็นเสือเต็มตัวเลยเว้ยเฮ้ยไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนวะ
มาชุนี่
หายเลยเหรอ ไม่ต้องลงไม่ต้องลง สัญญาณมีวะโทรบอก นะบอกว่าเรากลับไปไม่ได้
มา เนื้อเพื่อ
คืนนี้ เราจะไม่ลงแล้ววะเที่ยงคืนแล้ว ทุกคนอันตรายมากเลย มันหลอกล่อเรานะทุกคนเมื่อกี้กลายเป็นเสือตัวเป็นแล้วนะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่เจอ ผมกลัวเลย แล้วลงยังเด็กอยู่เขาบอกไม่ต้องหนีนะไม่หนีไม่ได้ทุกคน แล้วพวกพม่าก็ ทุกคนแล้วลมก็พัดแรงขึ้นแล้วนะเนี่ย ดู แรงมากเลยทุกคน แล้วทุกคน พระจันทร์นี่ เต็มดวงเป๊ะเลย เที่ยงคืน 1 นาทีเป๊ะเลยทุกคน ตอนเนี้ย ขนาดใช้กระถา บางป่านะทุกคนเขามองเราไม่เห็นแต่มันใช้กลิ่นนะทุกคนอาจารย์บอก จมูกพวกมันดีนะมันใช้กลิ่นมันสัมผัสเราได้ ถามว่ากลัวไหมผมก็กลัวนะต้องเอาชีวิตรอดเป็นไรลงเสียงอะไร มองอะไร ไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวหรอก เฮ้ย มาดิ ลงไปข้างล่างเราเสียเปรียบนะทุกคนเราต้องอยู่ข้างบนก่อน เราก็ได้เปรียบเหมือนกันนะต่างคนต่าง ได้เปรียบอะถ้าเราลงข้างล่างเขาได้เปรียบเราอยู่ข้างบนเราก็ได้เปรียบเหมือนกัน ตอนนี้เขาเงียบไปนานแล้ว เก่งจริงออกมา ทุกคนผมท้าเลยนะ เดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นตัวเป็นหรือยัง เป็นไรลง ใบไม้อ๋อที่อาจารย์ให้นั้น ฉีกทิ้งนะถ้าไม่ใช้แล้วอ๋อลงกระทะเหรอ
อันนั้นบ้าทุดี
พอคืนนี้ต้องใช้
ความ ว่ามีอุขดน่ะล่ะ
เสียงอะไร ลง
เมื่อคืน
เสียงเมื่อกี้ ใส่นี่ดีๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
เมื่อคืนนี่
นั่นแหละ เสียงเหมือนคนคุยกันวะ พวกพม่าหรือเปล่าวะ เราไม่ได้ข้ามฝั่งพม่านี่
เมื่อคืน ซอสที่เถอะ
ไม่เป็นไร
ได้แค่ให้ดีบอย
ไม่เป็นไร มันต้องมา มันต้องมา ยังไงมันต้องมาหาเรา เพราะมันโดนของอาจารย์เนี่ย มันน่าจะแค้นเรา เราไฟฉายต้องขอโทษ PSC ทุกคนนะ กล้องอาจจะดิ้นหรือว่าไฟฉายไม่ค่อยสว่าง สว่างได้ก็คือแค่นี้แหละ ถ้าสว่าง
จ้ะ
อะไร
เฮ้ย ดูดิ
โอ้ย นู่น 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 เฮ้ย ทุกคน เอ้า มันเริ่มกลายเป็นเหมือนคนแล้ววะ ใกล้หลังเที่ยงคืนแล้ว นั่น นั่น จ้ะ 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 นี่ นี่ ทุกคน นู่น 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 นั่น นั่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย เก่งจริง มึงมาเลย เขามองเราไม่เห็นใช่ไหม อ๋อ มองไม่เห็น ไม่เป็นไร มันไม่พอใจเราทุกคน ทุกคน
အမေကိုထော်တဲ့တကောဒီ
ฮะ
အမေကို
หางเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม หางมันขึ้นแล้วเหรอ
ထော်တကော
ไหนวะ อาจารย์มองไม่เห็นวะ อยู่นะ
အဲ့ဒါခွဲကရှုနေ
อ๋อ หางมันขึ้นแล้วทุกคน เริ่มมีหางแล้วทุกคน เฮ้ย เริ่มเต็มตัวแล้ว เอาไงดีวะ ไป ถือดิ ถือ มันเริ่ม เร็ว คืนนี้ไม่ปลอดภัยแน่ๆ มา ลง ลงมา ไม่นั้นเราไม่ได้กลับบ้านแน่ๆ เร็ว จงปิดตา จงปิดตา ขอให้มองเราไม่เห็นทั้งสองท่านด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ในแห่งนี้ หรือว่าแถวป่าบริเวณนี้ ขอให้เจ้าสัตว์ทั้งหลายมองเราไม่เห็น จงปิดตา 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 จงปิดตา
ฮามาคุย
มันหายไปไหนวะ รีบไป รีบถอยเลย ถามว่ากลัวไหม ยังไม่กลัวนะ ไปแล้วครับทุกคน เอาละครับทุกคน วิชาอาคมนี้คือว่าใช้ได้ประมาณแค่ 10 กว่านาที แล้วก็เขาน่าจะมองเราเห็นนะ เราต้องรีบกลับก่อน ถามว่ากลัวไหม ผมกลัวมากเลยทุกคน เหตุการณ์นี้ไม่เคยเจอมาก่อนเลย กลายเป็นเสือแล้วนะทุกคน บางคนบอกว่าทำไมไม่กลายเป็นเสือ รอบนี้กลายเป็นจริงเลยทุกคน
นี่มันนี่แต่เขาอยู่เลย
เพิ่งได้ครึ่งตัวนะทุกคน เพราะเที่ยงคืน 10 นาทีแล้วทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องขอลาพี่ FC ทุกคนก่อนนะ ผมก็ต้องปกป้องชีวิตผม ไม่เท่าไหร่ ผมเป็นห่วงครอบครัวของผมกับลูกเมียแล้วก็น้องหลงด้วย เราอาจจะมีวิชาอาคม ยังไม่เก่งกล้าเท่าไหร่ ยังไม่รู้ว่าวิชาที่ปราบสมิงคือว่าแค่อาจารย์มาให้ลองดูว่า ลองใช้ข้าวสารกับพวกเทียนกับพวกดอกไม้เนี่ย ลองเขวี้ยงดูว่าถ้าสมิงจริงมันต้องแปลงกายจริง อันนี้แปลงกายแล้วทุกคน ทุกคนเห็นกันแล้วไหม ผมเห็น ทุกคนไม่เห็นก็ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่าผมกับน้องหลงเนี่ยเห็นจะๆ เลยนะ พอเรามาอยู่ในจุดๆ นี้ บางคนมองแค่โทรศัพท์เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยถนัดหรือว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าผมกับน้องหลงเนี่ยเจอเต็มเลย
เต็ม
เต็มสองตาไม่พอสี่ตาทุกคน แล้วก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ถามว่ากลัวไหม มีดอาจารย์ก็มีนะ อาจจะทำร้ายเขาไม่ได้ทุกคน ผมรู้เลย ขนาดใจผมเนี่ยแบบว่าจากกัน 100 เนี่ยเหลือแค่ 50 คือ 50 เนี่ย คือว่าต้องใช้คาถาบังตาช่วงเวลาสักพักก่อน และในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ FC ทุกคนก่อน ต้องรีบกลับไปนะ ก่อนที่มันจะสายยิ่งกว่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไปเร็ว